Welcome back to AB Car Review. Today, we're diving into a true icon of automotive history. The 1982 Mercedes-Benz G-Class, also known as the G-Wagon. This boxy legend has become a symbol of u a g e d c ability and timeless design. And even after more than four decades, it still c o m m and attention on and off the road. Let's start with the exterior. The 1982 G-Class was built with a clear purpose in mind. ดูร no ับิล right ิตี้ฟังชันนัลลิตี้แอนด์มิลิเทอรี่เกรดโทเนตอีดแองกูล่าโนนองเส้นเชฟแพดแอนด์เชนมัสอีเวนท์ทูเดย์แอนด์ทัสพาร์ตออฟอิดชาร์มแบ็กอินแปดสิบสองเดอะจีวากอนวอชฟาร์มเออร์ยูเทลิตารีเอียนแดนลักชัวรีเอ็กซ์สตีลบัมเปอร์แฟลตบอดดี้พาร์แนลแอนด์เอทอลอัพไรส์สเตนเซฟอิดเอคอมเมนดิ่งโรดพรีเซนต์เดอะอีโค่นิคราวด์เฮดไลท์แอนด์เดอะเอ็กโคสเดอะฮิงเนส์เวอร์ออล about ฟังชันโอเวอร์ฟอร But somehow, วที่ a l l c m e m g e t r to create a timeless, instantly r e c o n e r a b l e design. The original G-Class stood tall with impressive ground clearance, solid AXL, AH and body-on-frame construction, making it a true off-road b a r r i e r Now moving to the interior, step inside and you notice that comfort was secondary to purpose in the early G-Class model. But that's not to say it l a c k d quality. The dashboard layout was clean and practical. วิดลัดเดี่ยวแอนด์คอนโทรลแดชคูดดีโอเปอเรเทดวิดเบลอออนเอคลีนอ็อททูอิคมิลิเทอเรียรูทเดอะซีดเวิร์ฟเฟิร์มบัสซับพอร์ตีออฟเฟอริงดีเซนต์คอม포ตสำหรับลองไรเลเทอร์แอนด์มูดทรีโฟเก็ตอิคเดอะหนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสองทีคลาสเก็บอิคซิมเพิลมิดวินนีนซีดแอนด์เบสิคพลาสติกเย็นเอเวอร์รี่ทิ้งเฟลสโซลิดแอนด์ดิวทูลาร์สอิคเดอะไทน์ออฟเคบินแดชเมกยูฟีลและยูไดร์ฟวิ่งเอคลิฟออฟเอนจิเนียริงนอตจับเอ เดือนหนึ the market, L L ่งพันเก้าร it ้อยแปดสิบสองจีวากอนวอล์ฟดิวมอร์ฟอร์คับบิลิตี้แดนสปีดอันเดอร์เดอะฮูดอิดเคมวิดเอวาริตี้ออฟเอนจินเดพเพนดิงออนเดอะมาร์เก็ตรวมถึงเอสองจุดสามลิตรไอเอ็นเอลไอเอ็นดีสี่เบตระเอนจินหรือเอสองจุดสี่ลิตรดิเซลพาวเวอร์เอาต์พุตเรนจากราวเจ็ดสิบสองถึงหนึ่งร้อยยี่สิบห้าฮัตส์ทาวเวอร์ริชเมย์นอตส์ลาวไลท์มัสบายทูเดสมาร์ดบัดเดอะจีคลาสเมดอัพฟอร์อิดวิดอินเอ็กเซชั่นแนลออฟโรดอับบิลิต ล็อกกิ้งดิเฟอเรนเชียลแอนด์เอทัฟซีดับเบิลยูดีซิสเต็มมีนอิดคูดแท็กเกิลฮาร์สเตอร์มิดอีสต์เวลท์เออเวอร์คลิมบิงมอเตนครอสซิงดิเซอร์ฟออร์จัฟเนวิเกตติ้งมัตติฟิลด์ด้วยหนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสองจีว่าตันวอร์เวอร์ชวลลี่อันสตอปเฟเบิลออนเดอะโรสอิดวอร์สแอดมิเทสลี่เอบิทแอคทีฟคอร์ดูราลสเตริงวอร์สเฮฟวี่เดอะไรวอร์สเฟิร์มแอนด์แอคเซลเลเรชันวอร์สโมเดตบัสเกม G-Class วอล์ฟเลเวอร์มีทุกอย่างเป็นไฮเวย์ครูเตอร์อุปกรณ์เป้าหมายเพื่อสร้างสภาพแวดล้อมและในบทบาทใน Excel Live Fuel Adapter Reliability วอล์ฟหนึ่งในอันดับที่ใหญ่ที่สุด Mini Early Model ยังคงดำเนินอยู่ในวันนี้ A Testament to Mercedes-Benz Engineering Now Let's Talk Prices Back in 1982 G-Class วอล์ฟพิจารณาเป็นพรีเมียมออฟโรดเดอร์ อีก i อร a ดเอ a นแ a สอล่า l จ y p r i c e ร์แอสโมเด g จีวากอนเดอร์ออริจิน e ลโม r ดลเวอร์ไพ l ์ b ร t ลี 2, ่วีท20,000 to 30,000 depending on the configuration and market today however these classic G-Wagon have become collectible a well preserved 1,982ที 1, 2, ่คลาสแอนเฟต anywhere from 30,000 to over 70,000 especially if it's a rare model or in original condition รีสต so ์ตัวเวอร์ชันวิดโมเดิร์นเทเชสแคนโกลอีเวนไฮเออร์โซเดียยูแฮปปี้เดอะ1,982เมอร์เซเดสเบนซี่คลาสอิทสำหรับแอนด์เรเดียสโอสกูชางอิทนอต about ลักชัวรี่ออเท็กอิท about รีลามบิลิตี้คาปาบิลิตี้แอนด์เอกลุนิกดีไซน์เอทูร์คลาสิกแดทเลดเดอะฟอนเดชันสำหรับ one of เมอร์เซเดสเบนส์ most enduring and beloved model If you e n t o vintage 4x4 cool s with a strong character and proven performance, this G-Wagon is a l e g e n d w o r t h r e m e m b e r i n g Thanks for watching a B Car Review. Don't forget to like, subscribe, and let us know in the comment what classic vehicle you'd like us to review next. See you in the next one.